มันจะหนาวนะ ก็คือด้วยความเป็นห่วงผัว โทรไปบริษัท บอกว่า ผัวไป อยู่ตรงนู้นอ่ะ จะส่งไอ้ผ้า นวมนะครับ ไปส่งให้ได้หรือเปล่าหรือยังไง พอจะรู้ที่อยู่ไหมอย่างงู้นอย่างเงี้ย ผัวไปทำงานไกล ปรากฏว่า โป๊ะแตก FC เขาบอกว่าเฮ้ยไม่มีใครทำงานนะช่วงวันหยุดเนี้ย ไม่มีใครให้ไปไหนเลยตามปฏิทินนะครับหรือสเก็ตนวลไม่มีใครไปเลยโอ้โหเป็นไง เมียก็เลยตกใจ ผัวบอกล่วงหน้าเลยว่า โทรกลับโทรมาไม่ได้นะเพราะว่าสัญญาณไม่มีเลยในนี้เขาว่างั้นเขาจะพูดกันไว้ก่อนเลยเห็นไหม ไปมันต้องไป 3-4 วัน FC ถ้าจะพาสาวไปเที่ยวเนี่ยมันไปขนาดนั้น เห็นไหม แล้วลุงจะบอกป้าว่ายังไงออกไซต์เหรอนะ <laughs> ไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างจังอำเภอต่างประเทศเหรอในหุบเขาเหรอติดต่อก็ไม่ได้เหรอหรือยังไง มันต้องไปอย่างนั้นไหม เห็นไหมล่ะ มันไปไม่ได้ก็บอกแค่พูดแต่มันก็ผิดแล้วนะครับ นะ มันเป็นไปไม่ได้เวลาเขาไปไหนเขาก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเห็นไหมเขาก็พากันไปด้วยกัน มันจะมีเวลาไปได้ยังไงเป็นของตัวเอง ใช่ครับผม มันไอคนที่พูดมันก็พูดเวอร์ไปนะพูดเวอร์บานเพื่อเวอร์บานอลังการไปนะ เห็นไหม เพราะว่าการที่จะพาหรือมีปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ยมันต้องใช้เวลานะต้องไปนะแล้วจะบอกว่ายังไง จะไปเที่ยวไหน ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะ ก็ได้แต่คุยกันเหรอชาตินี้ก็คุยกันอย่างเดียวเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ทำอะไรถ้ามันพูดแล้วมันเป็นความจริงพอจะมีมูลความจริงอยู่บ้างอ่ะมันก็โอเคนะแต่นี่มันมูลความจริงมันไม่มีเลยไง แต่ไอ้พวกนี้ก็พูดโอ้โหแอบไปนู่นน่ะมันพูดบอกว่าแอบลุงแอบไปหนีเที่ยว นะ ไปซ้ำนะครับแอบไปหนีเที่ยวนะ โอ้อย่างงู้นนี้มันพูดได้ยังไงนะมันรู้เหรอมันเคยอยู่ที่นี่ไหม ไม่รู้มันไม่รู้หรอกนะครับมันก็พูดมโนไปทางนั้นแหละพูดให้คนเสียไง พูดลักษณะให้คนเสียให้คนฟังดูแล้วนี่เข้าใจถ้า FC เนี่ยถ้าเขาไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ติดตามมาแต่แรกๆเขาจะเข้าใจเป็นอย่างนั้นเลยนะ เข้าใจจ้างใหญ่เป็นผิดๆไปเลย ว่าโอ้โหแกนี่เป็นคนชอบแบบนี้เหรอในลักษณะนี้เหรอนิสัยเป็นแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมก็เพราะมันพูดทุกวัน มันพูดทุกวันเรื่องนี้พูดบ่อยๆมากพูดทุกวันพูดให้คนเชื่อขนาดตัวมันเองนะมันยังเชื่อเลยในคำพูดของมันน่ะ เพราะอะไรมันโกหกจนชินไง มันเป็นการสร้างนวนิยายสร้างประเด็นขึ้นมาเฉยๆไม่ได้มีอะไรเลย นะ มันใส่ร้ายอยู่แล้วมันก็ใส่ร้ายเขาไปไหนมาไหนเขาก็ไปด้วยกัน FC ก็เห็นYouTube ก็เห็นเขาก็ถ่ายทำไปด้วยอะไรด้วย เวลาจะไปไหนทีแกไม่เคยไปคนเดียวหรอกไม่มีแน่นอนไปก็ไปกับ ไปกับ YouTube ไปกับคนนู้นมั่งคนนี้มันก็ไปด้วยกันแต่ก่อนนี่ไปเป็น10ไปไหนทีก็โอ้โหยกขยง6 โมงเช้าไปกัน ก็ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาไม่กล้าไปคนเดียวแน่นอน นะไอการที่จะไปหาสาวเนี่ยมันต้องไปคนเดียว <laughs> ฮะ จะไปได้ยังไง ใช่ไหม มันไปไม่ได้ โอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ย คิดจะแตกแยกเขา คิดจะ เล่นงานเขา เห็นไหม นี่แหละ FC ดูเอาเองแล้วกันนะคนแบบนี้นะครับมันคบได้ไหม มันจะคบได้ยังไงฝั่งมันก็ยังพินาศสันตโลขนาดนั้นแตกแยกกันขนาดนั้นฝั่งเดียวกันดูไม่จืด มันปั่นอยู่แล้วนะครับ มันปั่นยิ่งกว่าปั่นอีกเอาพูดกันง่ายๆ เห็นไหม ใช่ครับเขาอยู่ด้วยกันเขาต้องคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้วถูกไหม ตามกฎหมายผัวเมียคือบุคคลคนเดียวกัน เพราะว่า ถามว่าผัวรู้เมียไม่รู้เหรอไม่มี ผัวรู้เมียก็ต้องรู้เมียรู้ผัวก็ต้องรู้ เรื่องอะไรที่มันสำคัญเรื่องอะไรที่มันลับลมคมในอะไรเขาก็ต้องรู้ เพราะเขาอยู่ด้วยกัน เขาต้องพูดคุยกันอยู่แล้ว ถูกไหม ไม่มีหรอก นอกจากผัวมีกิ๊ก อย่างนั้นแหละเมียถึงจะไม่รู้ แต่มันต้องทำให้ลับจริงๆนะ ต้องทำให้ลับจริงๆถึงจะซ่อนได้ ซ่อนเงินนะครับ นะบางทีมันก็ซ่อนเงินอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถจะเอาเงินพกให้เห็นได้เพราะอะไรเมียยึด พกไปทีไรเมียก็ยึดหมดมันก็เลยไปซ่อนไว้ตามคงตามขื่อบางทีซ่อนไปซ่อนมาลืม ที่ซ่อนไว้ที่ซ่อนตัวเองก็ลืมไปเลย บังเอิญเมียก็ ทำความสะอาด นะวันว่างๆก็ทำความสะอาดบ้านทำไปทำมาอ้าวไปกวาดเข้า ตังมันก็ร่วงออกมา โอ้เมียตกใจใหญ่ว้ายผีเรือนช่วยโอ้โห ไปเจอก้อนหนึ่งนะครับปั้นหนึ่งผัวซ่อนไว้แต่ลืมโอ้โหเมียตกใจเมียดีใจใหญ่ นะ ใช่ครับผม ถามว่า FC เอาง่ายๆนะ FC นะ FC ลอง ศึกษาลองพิจารณาดู FC เคยเห็น ไม่เห็นลุงสัก15 นาทีไหม เคยมีไหม คือคลาดสายตาไปสักชั่วโมงนึงเนี่ย เคยเห็นไหมเห็นแกหายไปสักชั่วโมงแล้วคนในนั้นก็ไม่รู้ว่าแกไปไหนเนี่ยสักชั่วโมงเนี่ยมีไหม มีไหม ไม่มีแอดว่ามันไม่มีหรอกแกหายไปไหนไม่ได้หรอหายไปเขาก็ตามสิ หายไปสักครึ่งชั่วโมงเขาก็หาแล้วว่าเฮ้ย ลุงไปเข้าห้องน้ำเปล่าเขาก็ต้องไปหาหมดแหละ ใช่ไหมล่ะเขาไม่ปล่อยให้หายไปง่ายๆหรอกนะเพราะฉะนั้นแกจะทำอะไรเนี่ยมันอยู่ในสายตาของ FC ด้วยและของ YouTube อยู่ที่นั่นด้วยอยู่แล้ว มันไม่มีหรอกที่จะไปรับลมคมในกับใครง่ายๆอ่ะความคิดมันก็ผิดแล้วคิดไปมันก็ทำไม่ได้ คิดได้แต่ทำไม่ได้เอาง่ายๆไม่มีช่องโหว่ ให้ทำได้เลย <laughs> เอาจริงๆ ไม่มี <coughs> จะรอดไปจะโกหกไปทางไหนล่ะโกหกเอ้ย เดี๋ยวจะออกไป ซื้อของหน่อยนะครึ่งชั่วโมง ก็ต้องมีคนตามไปด้วย จะไปคนเดียวเขาก็ไม่ให้ไปอยู่แล้ว นะ ไปไหนก็ต้องบอกจุดหมายปลายทางนะครับ แล้วมือถือก็ต้องเปิดตลอดเวลาห้ามแบตหมดด้วยนะ ห้ามแบตหมดมือถือก็ต้องเปิดไว้ ติดต่อโดยเฉียบพลัน เห็นไหม ไม่มีหรอกที่จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะจะเป็นการส่วนตัวเป็นไปไม่ได้ยิ่งอยู่สี่กอนี่ยิ่งหมดสิทธิ์เลยสมัยก่อนนี่หมดสิทธิ์เลย แกก้าวออกมาจากขอบรั้วบ้านแกปุ๊บ หมดสิทธิ์เป็นส่วนตัวโดยทันทีเป็นคนที่สาธารณะทันทีเลย นะกล้องมือถือนี่จ่ออยู่แล้วพอแกเดินก้าวออกพ้นออกประตูบ้านมาปุ๊บ นะมือถือนะครับ ส่องเข้าหน้าแกโดยทันทีเลยนะครับส่องเข้าไปเลยจี้เลย เอากล้องไปจี้เลยต่างคนต่างแย่งกันจี้เพราะมีเป็นร้อยๆช่องใช่ไหมทุกคนก็อยากจะได้ เฟรมแบบนั้นนะครับอยากจะได้เหตุการณ์ณตรงนั้น เขามารอตั้งแต่ รอตั้งแต่6 โมงนู่นนะ ลุงแกยังไม่ตื่นนะครับพอแกอาบน้ำออกมาแกก้าวออกมานี่ก็หมดอิสระภาพแล้ว จะเป็นแบบนั้นเลย ไม่มีทางที่จะไปทำอะไรได้เลย นอกจากเข้าไปในบ้านเขาถึงไม่ตาม แค่นั้นเลย นะมีเป็นส่วนตัวก็แค่อยู่ในบ้านออกมาปุ๊บจบเลย แล้วที่อยู่ที่นาน่ะมันเป็นที่โล่ง เป็นที่สาธารณะที่ใครจะเข้าไปก็ได้และทุกคนก็มีสิทธิ์ถ่ายแกอยู่แล้ว แล้วยังไงแกจะไปนอกใจยังไง <laughs> จะมีเหตุผลอะไร ปัญหาภายในก็ไม่มี ปัญหาอย่างอื่นก็ไม่มีมีแต่ปัญหาอย่างเดียวก็คือเรื่องคดีความนี่แหละมีแค่นั้น อื่นก็ไม่มี แล้วจะให้เขาเลิกกันด้วยสาเหตุอะไร ด้วยคำพูดของคนผู้ฝั่งโน้นนะ มันเป็นไปได้ไหม พยายามแทงซ้ายแทงขวาพยายามยุคนใส่คนนี้ยุใส่คนนั้น มาพูดถึงใส่คนนี้มั่งคนโน้นมั่ง แล้วได้ผลไหม ต้องถามว่าได้ผลไหม ไม่มีได้หรอกเขาจะไปได้ได้ยังไงก็แค่ไม่ทำอยู่แล้วไปสร้างให้มันเป็นประเด็นทำไม ใช่ไหม มันกอยท่องถล่มอยู่แล้วมันถ้ามีปัญหาอะไรอย่างนี้นะมันโอ้โหมันถล่มเละไม่ต้องกลัวเละเป็นโจ๊ก โจ๊กว่าเละแล้วยังเละไม่เท่าเลยเอาง่ายๆเละกว่าโจ๊กอีก มันถล่มแน่ แต่ถ้าฝั่งเดียวกันเหรอเงียบเก็บ เห็นไหม ฝั่งเดียวกันล่ะเงียบเก็บ แล้วก็เน้นด้วยนะเอ้ยอย่าไปพูดถึงเขาสินะ ให้เกียรติเขามั่ง นะเขาเสียหายนะโอ้โห เห็นไหม ต่างกันไหม แต่ทางนี้มันถล่มเละเลยนะทางนี้มันถล่มเละเลยนะมันไม่สนใจนะมันไม่สนใจว่าเขา สูญสิ้นอิสรภาพมาขนาดไหนเสียเงินเสียทองเสียเวลามากน้อยแค่ไหนมันไม่เคยพูดถึงเห็นไหม พูดเอาดี เอาดีใส่ตัวนะพูดเอาได้แต่ตัวเอง ฝั่งเดียวกันพูดไม่ได้ ถ้าคนไหนก็แล้วแต่ถ้ามันสนับสนุนห้ามพูดถึง เขาจะเลวยังไงมันก็ห้ามพูดถึง เห็นไหมเลวแค่ไหนก็ไม่พูดห้ามพูด ชัดเจนไหมล่ะ FC นะครับมันชัดเจนอยู่แล้ว พูดแล้วมันก็ปวดใจนะ FC นะเอาจริงๆนะปวดใจมากเรื่องนี้นะมันพยายามปั่นอยู่นั่นแหละปั่นทุกรูปแบบ นะ ปั่นอยู่อย่างนั้น ปั่นให้เห็นว่า เขาจะแยกกันแล้วนะ เขา มีความรัก นะ มี something wrong กับคนอื่นนะ